ครับสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยากให้ทุกท่านได้มาชมสถานที่ก่อสร้าง ร้านค้าชุมชนแห่งใหม่นะครับ ก็จะมีทั้งร้านกาแฟแล้วก็ขายของที่ระลึก อันนี้เราอยู่บนชั้น2บรรยากาศตอนเย็นประมาณ 18 นาฬิกาก็วิวค่อนข้างที่จะ ดวงอาทิตย์ลงแล้วนะครับ ก็จะไปเห็นบรรยากาศด้านหลัง background ก็จะเป็น หนองหินนะครับ เป็นปู่ตา แล้วก็แวดล้อมไปด้วย น้ำนะครับ ด้วยน้ำที่หนองหิน ตอนนี้เราอยู่ด้านบนชั้น2นะครับของสถานที่ก่อสร้าง ร้านกาแฟแล้วก็ของที่ระลึกวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับ บรรยากาศสดใสมาก อยากให้ทุกท่านได้ลองมาชมดูนะครับ ได้ลองมาชมดู เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ เป็นของที่ระลึกก็จะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับจะเป็นสถานที่หนึ่งที่ อยากแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ ทำกิจกรรมของครอบครัวได้ด้วยนะครับก็ท่านใดที่จะมาพักผ่อน มาชิมมาชมกาแฟก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม